ซึ่งถ้าจะเอามาเขียนนะฮะมาเป็น Product ของ Fortinet หรือว่าฟีเจอร์ของ Fortinet เนี่ยเริ่มตั้งแต่แรกเลยเรื่องของ built-in ตัว data loss ที่พูดไปละ
ค่ะ
DLP ฟีเจอร์นี้เอาไว้สำหรับป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหล
อ่าฮะ
เช่นพวกรหัสบัตรประชาชน เราสามารถเขียนเป็น pattern ของ regular expression นะฮะแล้วก็เอาไป apply ในตัว firewall policy ได้นะเพื่อดูว่า
ค่ะ
traffic เนี่ยมีการรั่วไหลที่มีการรับส่งขึ้นไปเนี่ยเป็นข้อมูลบัตรประชาชนหรือเปล่า 13 หลักอะไรเงี้ยหรือเป็นพวกบัตรเครดิต
อือฮึค่ะ
ซึ่งจริงๆ ถ้าเป็นพวกบัตรเครดิตมันก็จะมีเป็น template ให้อยู่แล้ว ไม่ต้องมานั่งเขียน regular expression เองนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกมันมีอยู่ใน product Fortinet เยอะแยะมากมายอยู่แล้ว Fortigate FortiWeb Mail Proxy ต่างๆ นะครับ
ค่ะ
โอเค ทีนี้ first line of defense เมื่อกี้ที่บอกว่า top consideration นะฮะ first line of defense ก็คือตัว
ค่ะ
next gen firewall นั่นแหละนะชื่อว่า Fortigate นะ Fortigate จะมีฟีเจอร์ security เนี่ยตั้งแต่ antivirus นะฮะเรื่องของ intrusion prevention นะอย่างช่องโหว่ล่าสุดที่เพิ่ง เป็นข่าวโด่งดังชื่อ Log4j เนี่ยนะฮะก็เป็นช่องโหว่ตัวหนึ่งที่ Fortigate ก็มี signature ป้องกันละ
อือฮึ
ฉะนั้นถ้าลูกค้ามีเซิร์ฟเวอร์ที่ยังไม่ได้อัปเดต patch แล้วยังเป็นเรียกว่าอะไรยังมีช่องโหว่ตัว Log4j อยู่เงี้ยถ้าเรามี
ค่ะ
Fortigate อยู่ข้างหน้า เปิด IPS ป้องกันมันจะช่วยป้องกันได้
อ่า
จะไม่เกิดเคสเหมือนอย่าง
เนาะ เหมือน
use case ที่ยกตัวอย่างมาให้ดู
<laughs> เหมือนสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่นะครับ แต่สิ่งสำคัญแหละ เรื่องของ security hygiene ลูกค้าจะต้องมีการอัปเดต patch ตัวเองสม่ำเสมอ
<laughs> ค่ะ
นะครับ เวลาเรามี ระบบปฏิบัติการต่างๆเนี่ยเขาจะออกอัปเดต patch อยู่แล้วทั้ง Windows ทั้ง Mac OS เนี่ยนะครับมันมีอัปเดต
ค่ะ
patch เรื่องความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ
อ่า
ก็อย่าลืมอัปเดตกันด้วยแล้วกันนะฉะนั้น Fortigate เป็น first line defense แล้วก็มี feature security เนี่ยเป็นหลาย ๆ layer เลย ที่สำคัญในเรื่องของ SSL inspection ทุกวันนี้ Next Gen Firewall ต้องสามารถแกะตัว SSL ได้ละ ข้อมูลที่มีการเข้ารหัสนะแกะเพื่ออะไรเพื่อตรวจสอบนะเรื่องของ Cyber Threat เรื่องของไวรัส malware ต่างๆนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ Fortigate ยังช่วยในเรื่องของการ access จากภายนอกได้ด้วยนะการรีโมทเข้ามาเข้าถึงใช้งานพวกเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในบริษัทให้ปลอดภัย
อือฮึ
อย่างเช่นวิธีการทำพวก VPN Client to Site ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น SSL VPN หรือว่าIPsec VPN ที่รู้สึกจะมีอยู่ในตัว webinar ของเราไปแล้วด้วยใน episode ที่ 2 นะครับ แล้วก็เป็น solution ตัวใหม่ชื่อว่า Zero Trust Network Access ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเข้าถึง Resource ข้างในโดยเป็นวิธีที่ปลอดภัยแล้วก็ secure กว่าการทำ VPN ซึ่งนี้ผม cover ไปแล้วใน
อืม
episode ที่ 2 ถ้าใครเพิ่งเข้ามาฟัง
อ่าฮะ
episode นี้อยากจะรู้นะครับไปดูย้อนหลังได้ในเพจของเพจของอะไรครับ
ย้อนดูได้นะคะที่เพจของ 2BEShop ค่ะ
โอเค
อ้าวทีมงานช่วยโฟกัสอย่างนี้นึง
สลับกล้องนิดนึงฮะ
2BEShop นะคะก็ตรงนี้ 1-4 ก็มีแล้วที่สำคัญเดี๋ยว EP ต่อๆไปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะเผื่อจะได้เข้ามาดูเผื่อแบบ เมื่อกี้เห็นมีบอกว่าขอบันทึกขอที่บันทึกด้วยนะครับมีค่ะเชิญสามารถเอาไปคุยกันในที่ประชุมได้นะคะก็สามารถนะกลับมาดูได้นะคะใน Facebook นะคะแฟนเพจ 2beshop.com หรือว่าจะเป็น YouTube 2beshop.com เช่นเดียวกันนะอ่ะขายของจบแล้ว
โอเคนะครับ Product ตัวที่2นะฮะไม่พูดไม่ได้เลยเทคโนโลยีนี้จำเป็นต้องมีแต่มันสำหรับ กลุ่มธุรกิจที่มีตัวเว็บแอปพลิเคชันและมีฐานข้อมูลที่มีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าบริษัทของใครที่เรียกว่าเอ้ยผมไม่มีเว็บไซต์อ่ะผมเป็นบริษัทขายกระเป๋าขายออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์ม
อือหือ
Facebook แบบนี้
ค่ะ
คุณไม่จำเป็นต้องมี Product ตัวนี้นะ
อ่า
แต่ Product ตัวนี้มันมีเพื่อช่วยป้องกันในส่วนของตัวเว็บแอปพลิเคชัน
อ่าค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นบริษัทที่ทำเรื่องของ อาจจะเป็นซื้อขายก็ได้แต่เป็นซื้อขายผ่านเว็บแอปพลิเคชันมีการรูดบัตร
ค่ะ
ทำธุรกรรมออนไลน์
เรียกว่าแบบเหมือนจริงๆแล้วที่ต่างประเทศอ่ะเขาจะเน้นให้เข้าเว็บเนาะแต่คือที่เมืองไทยยังจะแนวแบบเอาไป
อืม อืม
CF กันใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยแต่คือถ้าเป็นเมืองนอกอ่ะคือไม่มีนะแอดมินมาตอบอ่ะก็คือกดใส่ตะกร้าเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบเว็บ
อ่าใช่ใช่ อ่า ใช่เป็นระบบเว็บแอปใช่ไหม
เมกา เออมันจะไม่แบบ รับอะไรดีคะขออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มันจะเป็น AI หมดเลยนะคะก็เดี๋ยววันหนึ่งมันอาจจะ
ใช่ครับ
เป็นอย่างนั้นแหละแต่ตอนนี้อาจจะค่อยๆปรับตามสไตล์ของบุคคลในประเทศนั้นๆเนาะนะคะประมาณนี้
ใช่ ใช่ครับ นะฉะนั้นเนี่ย ใครที่มีตัวเว็บแอปพลิเคชันนะครับก็ต้องหา solution แหละจริงๆต้องบอกว่าคนที่มีเว็บแอปพลิเคชันโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่เขากำลังต้องทำ
อือฮึ
comply เรื่องของ PCI DSS ซึ่งเป็น standard ที่บริษัทบัตรเครดิตเขารวมตัวขึ้นมาแล้วก็สร้าง
ค่ะ
standard ตัวนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อบอกว่าเฮ้ย ใครก็ตามที่จะมีการทำเว็บแอปพลิเคชันขึ้นมาคุณต้องมี standard ต้องผ่าน standard ตามนี้นะ
อ่าฮะ
ซึ่งหนึ่งใน standard มันจะมีข้อที่จำไม่ได้ละ6จุดเท่าไหร่สักอย่างมันบอกว่าคุณต้องมีตัวเว็บแอปพลิเคชัน firewall เพื่อป้องกันเว็บแอปพลิเคชันคุณให้ปลอดภัย
อ่าฮะ อ่า
นะครับฉะนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เขาก็จะมองหา Product ประเภทนี้นะซึ่งโชคดีมาก Fortinet เรามีตัว FortiWeb นะฮะตัวนี้เป็นตัว Web App Firewall ที่ช่วย protect ตัว Web Application ให้ปลอดภัยนะจากเหล่าแฮกเกอร์ต่างๆที่จะพยายามโจมตีเว็บแอปพลิเคชันของเรา
ค่ะ อืม
นะครับ มีในเรื่องของการ Secure Email นะ Product ตัวนี้ชื่อ
ค่ะ
FortiMail FortiMail เนี่ยก็จะเป็น
ปติเมล
ป้องกัน Mail Server ให้ปลอดภัยนะฉะนั้น
ค่ะ
User เขาจะได้รับเมล Phishing หรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเรามีระบบป้องกันที่ดีพอหรือเปล่านะซึ่ง
ค่ะ
Product ของ Fortinet เรามี Solution เฉพาะด้านนะเป็น Product แยกจาก Fortigate มาชื่อว่า FortiMail ตัวนี้ Protect ตัว
อ่าฮะ
Mail Server โดยเฉพาะเลย
อ่า
นะพวก Phishing อะไรมันก็จะไม่เข้า Mail Server ไม่เข้ามาที่เครื่องเราละ
อ่า
โดนบล็อกอยู่ที่ตัว FortiMail
เฮ้ยเลิศ
ใช่นะฮะเพราะว่าตอนนี้ Phishing ระบาดหนัก
เยอะมาก
ใช่
เยอะจนแบบว่าขนาดแบบ หยงเองที่แบบยังทำไอทีอย่างเงี้ยยังแบบเมลอะไร
ใช่ อะไรที่เราไม่แน่ใจตอนนี้ต้องอย่าเพิ่งเปิดนะครับ
<laughs> ลูกค้าเหมือน ใช่เหมือนลูกค้าโดนมาแล้วก็แบบเมลอะไรลูกค้าปกติไม่เคยพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องระวัง
งงมาก
นะครับ
ค่ะ
ได้อันนี้ก็เป็น solution Secure Email ให้ปลอดภัยนะครับ
อืม
อีกอันนึงนะเรื่องของ Endpoint Security นะข้อมูลเราเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าอยู่ในเครื่องเราด้วยฉะนั้นเนี่ย เครื่องเราก็ต้องมีความปลอดภัยเหมือนกันมันก็เลยมี solution เรื่องของ Endpoint Security ถามว่าปลอดภัยจากอะไร ปลอดภัยจากพวกเหล่า malware ransomware
ค่ะ
จำได้ไหมเมื่อกี้ที่บอกว่าในเรื่องของ data security หนึ่งมิติที่ต้องมีก็คือเรื่องของ availability ข้อมูลต้องพร้อมใช้งาน
อืม ค่ะ
จะมาบอกว่าเอ้ยข้อมูลผมถูก ransomware เข้ารหัสอยู่ผมให้บริการไม่ได้แบบนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยตัวที่จะมาช่วยป้องกัน ransomware ก็ต้องเป็น solution endpoint security
อ่า
ซึ่งต้อง support ทั้งเครื่อง client และเครื่อง server นะครับ Product Fortinet ชื่อว่า
อืม
FortiEDR ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ครับ
อือหือ
ใช้ AI Machine Learning ในการตรวจสอบพฤติกรรม process ต่างๆ ที่รันอยู่ในเครื่องเรา ฉะนั้นมันจะไม่สน signature เลย แต่มันจะสนในเรื่องของพฤติกรรมนะ
ค่ะ
โดยมี AI เป็นตัวช่วยวิเคราะห์
อ่า
แล้วก็ช่วยบล็อกให้นะฉะนั้นไวรัสไม่จำเป็นต้องมา save ลงในฮาร์ดดิสก์นะ สมมติไวรัสมันเป็นสคริปต์ที่เรียก PowerShell ขึ้นมารันบน Memory อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
FortiEDR detect process ตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถบล็อกหรือ stop process นั้นได้ก่อนที่มันจะรันตัวเองได้
อือหือ
ransomware ก็จะมา active ตัวเองไม่ได้นั่นเอง
ค่ะ
นะครับ ฉะนั้นอันนี้ endpoint ก็จะมีความปลอดภัยละนะ แล้วก็ไฮไลท์ของเราตัว FortiEDR ยังรองรับ OS ระบบปฏิบัติการที่เป็น Legacy อยู่อย่าง Windows XP แบบเนี้ย
อืม
Antivirus หลาย ๆ เจ้าเขาไม่ support แล้วนะ
อืม
EDR ยังลงได้อยู่
legacy จริง
Legacy จริง เคยเห็นไหมตู้
ค่ะ
ATM เวลามัน error ขึ้นเป็น
<laughs>
error ของ Windows XP ตู้ ATM ยังมีอยู่นะ
อ่าอ่าอ่า
นะครับเป็น Windows รุ่นเก่านะครับ แล้วก็ กฎหมายมีบอกว่าต้องรายงานเหตุการณ์ละเมิดภายใน 72 ชั่วโมงนะฉะนั้นเราจะรายงานได้ยังไง
ค่ะ
ถ้าเราไม่มี visibility ในระบบ หรือมองไม่เห็น incident เหตุการณ์อะไรเลย
อ่า ค่ะ
เราต้องมีระบบที่วิเคราะห์ log นะดึงข้อมูลแล้วมาสร้างเป็น incident โชว์ขึ้นมาว่า เฮ้ย อันเนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่ผิดปกติแล้วนะ มีคนพยายามจะล็อกอิน
ค่ะ
VPN ผิดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆสามทีโดนล็อกสามทีโดนล็อกแบบเนี้ยเขาพยายามล็อกอินเรื่อยๆ
อือหือ
อันนี้เราต้องเข้ามาดูละ
เปล่าเขาลืม <laughs> ไม่ใช่
ก็เป็นไปได้นะ ก็อาจจะลืมนะครับแต่ว่า
<laughs> เขานิ้วเขาอ้วน
<laughs> กดผิดใช่ไหม โอเคนะครับฉะนั้นไอเหตุการณ์ผิดปกติแบบเนี้ย
<laughs> ค่ะ
มันต้องมีระบบที่บอกเรานิดนึง
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปดูว่าเฮ้ยมันผิดปกติพอเขานิ้วอ้วนจริงหรือเปล่า
ยังไง เออเออเนาะ
หรือว่าเฮ้ยคนที่พิมพ์อาจจะเป็นแฮกเกอร์
หรือว่า ถูก
ใช่พยายามจะสุ่มจนกว่าจะถูก
อ่า
3ทีโดนล็อก3ทีโดนล็อกก็รันอยู่อย่างนั้นแหละเป็นคอมพิวเตอร์เป็นสคริปต์ในการรัน
อ๋อ
ใช่ มันก็มีเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยเราต้องมี Product ที่ทำในเรื่องของ Log Analytics นะของเราเนี่ยมีชื่อว่า
อ่า
FortiSIEM SIEM นะตัวนี้เป็นเรื่องของการเอา log มาวิเคราะห์ แล้วก็ดึงโชว์ขึ้นมาเป็นเหมือนกับหน้ามอนิเตอร์ทำ dashboard ทำ alert ต่างๆทำ incident นะครับ
อืม
ก็จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมทำ visibility ในระบบนะโดยไอ้เจ้า
ค่ะ
SIEM เนี่ยมันไม่ได้เก็บ log จาก Firewall Fortigate อย่างเดียวนะ
ค่ะ
ต่อให้คุณใช้ Firewall ยี่ห้ออื่น ใช้ Switch ใช้ Router ใช้ Server นะมันเก็บ
ค่ะ
log ได้หมดเลย
อ่า
ถ้าเป็นอุปกรณ์ Network Device ก็เก็บผ่าน syslog
ค่ะ
ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ก็เก็บผ่านตัว agent เอา agent ไปลงแล้วเดี๋ยว
อ่าฮะ
agent ส่ง log มาให้ FortiSIEM วิเคราะห์
อ่า
log Windows Server Linux Server เนี่ยเรามี agent support
ค่ะ
นะครับตัวนี้ก็จะช่วยให้เราเหมือนกับรู้ได้ก่อนก่อนที่แบบแฮกเกอร์จะเอาไปขายอะนะครับฉะนั้นตัวนี้ก็จะช่วยเราได้นะครับ สุดท้ายแล้ว อันนี้เฉพาะกลุ่มลูกค้าที่มีการใช้งานพวก SaaS application
อือหือ
นะโดยเราจะโฟกัสไปที่แอปพลิเคชันที่เป็นพวกของ storage เช่น Google Drive Dropbox นะฮะหรือว่าพวก Microsoft Office 365 ที่มีพวกไฟล์
ค่ะ
storage อยู่บนคลาวด์นะเราจะมีเรื่องของไฟล์ security บนคลาวด์ชื่อเทคโนโลยีชื่อว่า Cloud Access Security Broker หรือ CASB นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว Service ที่เข้ามาช่วยตรวจสอบความปลอดภัยหรือว่า policy นะฮะของการรับส่งข้อมูลขึ้นไปใช้งานพวก SaaS application เหล่านั้นนั่นเองนะครับ